สวัสดีครับเพื่อนๆผมตุ้ยแมดทอยนะครับวันนี้ผมตุ้ยแมดทอยเรามีคลิปนะครับใหม่ๆนะครับมาอัปเดตนะครับนี่เป็นรุ่น Leopard ครับ Leopard เนี่ยเป็นรุ่นมาใหม่นะครับของ Extreme Short Cross นะครับหรือ Extreme Buggy หรือกระบะ Short Cross นั่นเองนะครับ รุ่นนี้มาใหม่เลยนะครับเพื่อนๆนี่สวยงามมากเลยครับนี่ คันใหญ่นะครับ1:10นะครับเป็นขับเคลื่อน2ล้อครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับตัวนี้รีโมทนะครับนี่ 2.4 กิกครับแบบนี้เลยนะนี่เห็นไหมกดช้าไวตามมือได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในด้านหลังเขาทำมา2แบบนะครับมี2สีนะครับสีขาว กับสีเขียวนะครับไหนชมนะครับด้านท้ายนะครับ นี่โอ้โหสวยงามมากๆครับ เท่มากครับเขาดูแบบแข็งแรงบึกบึนครับแล้วก็เน้นลุยๆอะไรก็ได้นะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะโอ้โห แต่ตัวนี้มีคนขับด้วยนะครับตัวนี้นะครับมีคนขับด้วย โอ้โหสุดยอดมากครับนี่ รีโมท 2.4 กิกมีแบตเตอรี่ที่ชาร์จให้พร้อมเลยนะครับ สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ดำน้ำนะกันน้ำนะครับลุยโคลนลุยเลยทั่วๆไปได้นะครับแต่ถ้าไปแบบดำน้ำเลยนี้ยังไงก็เจ๊งนะครับบอกไว้เลยนะโอเค เดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปชมกันเลยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราเปิดสวิตช์กันแล้วนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ใช้ชมนะครับจุดเด่นนะครับ รีโมท 2.4 กิกครับเล่นกี่คันก็ได้ขึ้นจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับเพื่อนๆมี2สีนะสีเขียวแล้วก็สีขาวนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยกดช้าไวได้ครับ นี่ถอยหลังกดช้าๆไหนดูนะดูใกล้ๆดูรีโมทนะกดช้าๆนี่ แบบนี้นะครับแต่ว่าในรถของคันนี้เรายังไม่ได้ชาร์จแบตนะเพอเราแกะกล่องมาก็รีวิวเลยนะครับเพราะว่ามีลูกค้านะครับเขาสั่งของเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ ตัวนี้เขาจะแถมพวงมาลัยมานะครับ ใส่ด้านฝั่งซ้ายก็ได้ หรือจะเป็นด้านฝั่งขวาก็ได้แบบนี้นะครับนี่แบบนี้โอ้โหสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่ถนัดนะครับซ้ายหรือขวานะครับนี่เราก็เลือกได้เลยครับแบบนี้เจ๋งมากๆเลยครับเพื่อนๆนี่ ลองวิ่งกันเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับแรงแรงใช้ได้ใช้ได้ได้ว้าว นี่ เนี่ยวิ่งช้าๆก็ได้ครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับของ Extreme Trophy Truck นะครับเพราะว่าของคันนี้นะครับ นี่เวอร์ชันใหม่มีคนนั่งครับ ใช้ได้ใช้ได้ นี่กดช้าไวตามมือได้ครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคร่าวๆนะเพราะว่า เรายังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับแล้วก็ ตอนนี้เราก็แกะมาแล้วก็รีวิวกันเลยนะครับอยากให้เห็นกันคร่าวๆนะครับว่ารถเขาเท่ประมาณไหนนะครับนี่มี2สีครับสีดำก็สีขาวครับรีโมท 2.4 กิกครับ โอเคก็ยังไงก็ถือได้ว่าเป็นการจบรีวิวนะครับตัว รุ่นใหม่นะครับของ Extreme Trophy Truck ก็คือรุ่น Leopard ครับคันนี้ชื่อรุ่น Leopard นะครับมี2สีสีขาวแล้วก็สีเขียวนะครับขอบคุณครับตอนนี้เราก็ถือได้ว่าสุดยอดมากเลยนะครับกับการรีวิวนะครับนี่เราเปิดตัวเลยนะครับว้าวนี่เจ้าของรถคันนี้นะครับผม Leopard ครับ สุดยอดมากเลยครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ
น้องไผ่ครับ
น้องไผ่นะครับ ว้าวเท่มากๆเลยน้องไผ่มาจากแถวไหนครับ
เกษตรนวมินทร์ตอนเมื่อ ป.4 ครับ
โอ้โหเกษตรนวมินทร์นะครับ ก็ถือได้ว่า ดีใจมากๆครับเราก็มีแฟนคลับอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับตัวนี้ทำไมถึงเลือกชอบคันนี้ครับผมเพราะว่าเขาเท่หรือว่าเขาคันใหญ่หรือยังไงครับ
ก็เขาคันใหญ่ครับ
ว้าวโหก็นี่ก็เป็นถือได้ว่าสุดยอดมากๆครับกับ รุ่นใหม่ครับ Leopard ครับเป็นเวอร์ชั่นมาใหม่ของ Extreme Buggy นะครับหรือ Extreme Trophy Truck นะครับ โอเควันนี้ก็เดี๋ยวน้องไผ่ อยากเล่นแล้วน้องไผ่บอกว่าอยากเล่นเร็วๆพี่ตุ้ยอย่าถามเยอะ <laughs> โอเคก็หากเพื่อนๆนะครับใครอยากได้นะครับโทรสั่งกับทางร้านแมดทอยได้เลยนะครับตามเบอร์นี้เลยนี่ขึ้นหน้าจอละฟ้าบ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเจออะไรแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเย้บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด
Unchuka itaka unchakata amo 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 unchuka itaka unchakata.